สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะฮะคันนี้เป็นรถสภาพดีมากๆเป็นรถบ้านด้วยนะผมก็คือเจ้าคันนี้นะฮะ Mini Cooper Clubman นะครับผม ก็เป็นรุ่นปี 2016 นะครับคันนี้เลขไมล์ 47,000 กิโลเท่านั้น อุปกรณ์มีครบนะครับ มีกุญแจ 2 ดอก มีคู่มือการใช้นะครับผม สภาพสวยๆ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับผม แต่ว่าไม่ได้สีแดงสดสปอร์ตอะไรนะ เป็นสีแดงแบบหรูหรานะครับผมผสานกับสีเทานะครับผมในส่วนของหลังคานะก็จะเป็นสีเทาออกเงินเงินนิดหนึ่งนะครับผมก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถยุโรปไซส์กำลังน่ารักนะครับแต่คันนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะของ Mini Cooper เขานะฮะ ถือว่าคันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก จุดเด่นของเจ้า Clubman ก็คือประตูท้ายนะครับในส่วนของประตูด้านท้ายจะเป็นการเปิดออกซ้ายขวานะผมเหมือนเปิดตู้กับข้าวอ่ะนะเปิดซ้ายขวานะผมมันเป็นจุดเด่นของเขาซึ่งความจุของตัวรถเนี่ยจุของได้เยอะจุของได้เยอะมากและสามารถพับเบาะได้แบบ 40 20 40 นะครับผมเพิ่มพื้นที่การวางของให้แบบจุใจกันเลยนะผมท่านใดที่อยากจะได้รถที่เอาไว้ขนของแล้วก็มีความหรูหรามีความปลอดภัยมาตรฐานยุโรปคันนี้แนะนำอย่างยิ่งนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยว่าเจ้า Mini Cooper Clubman คันนี้น่าสนใจแค่ไหนตามเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูรถนะฮะ เรามาฟังก่อนว่าราคาเขาเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมบอกนะครับผมค่าตัวนะครับสำหรับ Mini Cooper Clubman คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ 1.5 Twin Turbo นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่พละกำลังเนี่ยเหมือนกับตัว BMW X1 1.5 นั่นแหละนะครับผมพละกำลังเท่ากันเลยนะครับ136 แรงม้านะ แต่ว่าคันนี้มาพร้อมเกียร์6 สปีดเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมตัวที่เป็น X1 นะครับผมแรงม้าแรงบิดเท่ากันแต่เขาใช้เป็นเกียร์ Dual Clutch 7 สปีดนะครับจะไม่เหมือนกันเนาะราคาของเขาอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับสำหรับเจ้ามินิคันนี้นะ 1,499,000 บาทป้ายแดงนะผมคันนี้อยู่ที่ประมาณ2.3 ล้านนะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ2.3 ล้านนะผมตอนเปิดตัวป้ายแดงเมื่อปี 2016 นะครับผม ทีนี้เรามาดูด้านนอกกันก่อนนะผมสำหรับเจ้า Mini Cooper Clubman คันนี้นะฮะด้านหน้าการดีไซน์นี้ก็จะเป็นการออกแบบใหม่นะครับผมออกแบบใหม่ดูโค้งมนดูน่ารักนะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าที่ LED นะเป็นไฟหน้า LED นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะมีไฟ LED วงแหวนนะผมรอบๆคือเป็นดีไซน์ที่ดูน่ารักมากๆนะครับสำหรับคุณผู้หญิงสำหรับท่านผู้ชายที่ไม่ชอบความดุดันนะมินินี่ออกแบบมาได้น่ารักจริงๆนะครับผมกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำ glossy แบบนี้ แล้วก็ขอบด้านบนเนี่ย รอบๆก็จะเป็นโครเมียมตกแต่งเพิ่มเข้ามานะครับผมมีโลโก้มินิอยู่ตรงกลางฝากระโปรงนะนี่มินินะครับผมแล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับเป็นไฟตัดหมอกที่เป็น LED ไม่ใช่หลอดไส้นะครับผมในส่วนของระบบไฟเนี่ยจะเป็น LED ทั้งคันเลยนะครับด้านหน้าไม่มีสะเก็ดหินนะครับผมในส่วนของกันชนนะมีแค่คราบสกปรกเท่านั้นนะผมในส่วนของฝากระโปรงนะมีเล็กน้อยตรงนี้ นี่นะจะมีสีกระเทาะเล็กน้อยนะผมเนื่องจากว่าโดนหินดีดใส่นะครับนี่ก็จะมี สีที่มันเป็นแบบกระเทาะออกเป็นจุดขาวๆนะถ้ามองจากกล้องก็น่าจะเห็นแหละนะครับมันเห็นได้ค่อนข้างชัดนิดนึงนะผมในส่วนของจุดตรงนี้นะทีนี้ด้านข้างนะด้านข้างล้อแม็กเนี่ยคันนี้เนี่ย เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับล้อแม็กก็จะเป็นสีที่ไม่ได้สปอร์ตอะไรมากเป็นสีเงินเงินแบบนี้ขนาด 17 นิ้วนะครับคือในรุ่นนี้นะฮะในโมเดลปี 2016 ของ Mini Cooper Clubman เนี่ยจะมีอยู่ 4 รุ่นย่อยนะครับผมก็จะมี Cooper นะฮะมี Cooper S นะครับผมมี Cooper S High Trim นะครับผมตัวท็อปสุดเลยนะแล้วก็มีเครื่องยนต์ดีเซลคันหนึ่งก็คือเป็น Cooper D นะครับผมก็จะมีอยู่ 4 รุ่นย่อยนะฮะคันนี้คือรุ่นเล็กสุดนะผมเขาเรียกว่า Cooper ธรรมดานะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อขนาด 17 นะในส่วนของช่วงล่างของเขาเนี่ยจะดีนะครับช่วงล่างของเขาจะเป็น Dynamic Damper Control นะครับผมก็คือโช้คอัพเนี่ย มันจะปรับความหนืดตามโหมดการขับขี่ของเราด้วย ระบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะผมก็คือจะมีปรับ soft นะฮะแบบทั่วไปนะผมหรือว่าจะปรับแบบสปอร์ตนะผมมันก็สามารถที่จะปรับได้นะผมตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกเลยนะผมตรงนี้ถือว่าดีมากๆเป็นช่วงล่างที่ดีนะครับก็เป็นเทคโนโลยีของมินิเขานะฮะก็ถ้ามั่นใจหรือว่าอยากจะมาลองสัมผัสดูก็แนะนำมาทดลองขับดูได้นะครับผมอ่ะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับที่แก้มด้านข้างตรงนี้ก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยวนะผมเป็น ไฟเลี้ยวตรงนี้เลยสวยงามมากๆนะครับผมตกแต่งเอาไว้กระจกมองข้างกรอบของเขา เป็นสีเทานะครับผมคันนี้เป็นสีแดงตัดสีเทาดูสวยนะผมกลมๆมนๆแบบนี้นะฮะดูเท่เลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของที่บังแสงนี้เจ้าของเดิมแต่งมานะครับผมตากล้องเข้ามาใกล้ๆนะฮะ ก็จะมีที่บังน้ำฝน นะครับมีเนี่ยกระบังนะครับเขาเรียกกระบังเนาะเป็นลายคาร์บอนนะครับแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมตรงรุ่นเลยนี่ตรงนี้นะฮะทั้งสองข้างก็มีเนาะมือจับประตูเป็นโครเมียมพร้อมระบบ keyless นะครับผมมีให้คู่หน้าเลยนะมี keyless ให้กดปุ่มล็อกได้นะครับหลังคาเป็นสีเทาอย่างที่บอกนะผมในรุ่นนี้ไม่มีสลูปนะฮะหลังคาสลูปไม่มีนะผมเป็นหลังคาแข็งธรรมดาเลยก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับข้อดีเลยนะไม่ต้องกลัวร้อนแต่หลายๆท่านก็อยากจะได้ที่เป็นหลังคากระจกนะครับผมเสาอากาศทรงครีบฉลามนะทำเป็นลวดลายกราฟิกนะผมเป็นลายธงชาติหรือว่าเขาเรียกว่าลายอะไรไม่รู้อ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะท่านใดที่รู้ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็น้ำมันเติมได้จากตรงนี้นะผมรองรับ E20 นะน้ำมันเนี่ยรองรับเชื้อเพลิง E20 นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายนะครับในส่วนด้านท้ายนี่คือไฮไลท์ของรุ่น Clubman เลยนี่นะฮะมีชื่อบอก Clubman จุดเด่นคืออะไร เป็นฝาท้ายเปิดแบบด้านข้างอย่างนี้นะครับผมนี่ไง หรูหรามากนะครับผมแล้วก็เวลาปิดนะผมปิดจากฝั่งซ้ายก่อนนะฮะปิดจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาปิดดันด้านขวานะก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมมีที่ปัดน้ำฝน2ด้านนะผมเพราะว่ามันเป็นแบบเปิดซ้ายขวาเนาะแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะมีระบบคลิก นี่ก็มีไม่ต้องท็อปไม่ต้องท็อปก็มีเว้ย มีระบบ kick sensor นะผมในการเปิดประตูท้ายแต่เวลาปิดเตะไม่ได้เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้ในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับตัวกรเนี่ยกรล็อกเป็นไฟฟ้าเวลาเราเตะกรล็อกก็จะเปิดออกนะผมโช้คก็จะดันออกนะผมมันก็จะเหมือนเป็นระบบไฟฟ้า แต่เวลาปิดเนี่ยต้องใช้มือนะผมเพราะว่าโช้คเขาไม่ได้มีในส่วนของกระบอกที่เป็นไฟฟ้าให้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะอ่ะอีกรอบหนึ่งเตะเปิด แต่เปิดแค่ข้างเดียวนะข้างขวานะครับด้านซ้ายเราต้องใช้มือเปิดเอาเองแบบนี้ ทีนี้พื้นที่การเก็บของนะผมจุดเด่นของรุ่น Clubman ก็คือตัวถังเขายาวแล้วก็ความกว้างเขาก็กว้างขึ้นนะครับกว่าตัวที่เป็นคูเป้หรือว่า ไอตัวที่เป็นคันทรีแมนนะครับผมตัวถังเขาจะยาวนะครับผมการเก็บของเนี่ยจุของได้เยอะสะใจนะครับผมเดี๋ยวที่วางสัมภาระออกก่อน นี่นะ นี่ขนาดไม่ได้พับเบาะนะฮะคุณสามารถที่จะวางของได้เยอะในระดับหนึ่งเลยและถ้าคุณพับเบาะนะจะเป็นแบบพับ 40 20 นะครับผม 40 20 40เดี๋ยวพับให้ดู แบบนี้ นี่นะพับไปนะครับผมพับอีกด้านหนึ่งปึ๊บ พับไปนี่เลยพื้นที่การเก็บของเนี่ยจะจุของได้เยอะมากๆนะครับผมในโบชัวเขาระบุไว้ว่า360อะไรนะลูกบาศก์อะไรสักอย่างนี่แหละนะ นั่นแหละประมาณนั้นนะผมถ้าเอาน้ำขวดอะไรมาวางเนาะมันก็จะประมาณนั้นคือเก็บของได้เยอะนะครับเก็บของได้เยอะเลยแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ย เขาติดตั้งในส่วนของพรมรองพื้นที่เข้ารูปมาทั้งหมดแล้วนะผมเนี่ยมีทั้งด้านข้างมีทั้งด้านล่างนะเป็นพรมรองพื้นที่เข้ารูปมาแล้วคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยคันนี้คือพร้อมใช้เลยอ่ะคือพร้อมใช้จริงๆนะครับผม สภาพสวยเจ้าของดูแลดีเลขไมล์ 70,000 ได้ 47,000 นะครับเลขไมล์ 47,000 รถปี 2016 แต่ว่าจดทะเบียนในปี 2018 นะสภาพนี่คือใหม่มากใหม่มากจริงๆอุปกรณ์มีครบนะท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะไม่ต้องรอดูจบคลิปโทรมาก่อนได้เลยนะผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะผมสีด้านหลัง สวยงามนะผมออปชั่นมีอะไรบ้างลืมบอกมี parking นะฮะมี parking นะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะปลายท่อสแตนเลสนะครับผมมีปลายท่อให้นะก็จะประมาณนี้แล้วก็มีโลโก้มินินะจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมสีสันถือว่าโอเคเลยนะมีแค่ฝากระโปรงด้านหน้าเท่านั้นเองที่มีสะเก็ดหินนิดเดียวนะครับนอกนั้นก็ถือว่า สภาพสวยๆนะครับผมนี่ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะสภาพถือว่าโอเคเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับสีภายนอกนะเรามาดูด้านในนะครับเรามาดูด้านใน นี่นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู วิธีการสตาร์ทรถนะครับ วิธีการสตาร์ทรถนะปุ่มสตาร์ทเนี่ย จะไม่ได้อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวานะผมจะอยู่ตรงกลางนะครับนี่มาดูตรงนี้ นี่เลยนะครับผม เวลาเราเหยียบเบรกนะครับผมจะมีปุ่มสตาร์ทจะตรงนี้จะเป็นไฟสีแดงแสดงผลขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดันขึ้น นะครับแค่นี้เองเท่มาก เท่มากๆจริงๆนะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับผมลักษณะกุญแจก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็หาที่วางไว้อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามานั่งแทนผมแล้วกันมา ดูเบาะก่อนนะดูสภาพเบาะก่อนเนาะ ในส่วนของเบาะนะเป็นเบาะปรับมือนะไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นเบาะปรับมือนะครับผมวัสดุการใช้ก็คือเป็นผ้า นะครับจะเป็นผ้านะเป็นผ้าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ยที่รองนั่งกับที่พนักพิงเนี่ยเป็นหนังนะครับผมก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างผ้ากับหนังผสมกันนะครับผมการออกแบบทำได้สปอร์ตมากๆนะผมสามารถปรับที่รองขาได้ยืดให้มันยาวขึ้นได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะก็สามารถที่จะปรับยืดออกไปได้นะหัวหมอนปรับสูงต่ำได้นะผมเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะก็ปรับได้ค่อนข้างละเอียดแต่ว่า ไม่ได้สะดวกสบายมากเพราะว่าเขาเป็นแบบมือนะฮะปรับแบบเมนนวลเนาะเบาะคู่หน้าเนี่ยสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยมากไม่มีรอยยับรอยขาดรอยแตกรอยอะไรก็แล้วแต่นะผมสภาพดีเลยนะครับทีนี้มาดูแผงประตูนะฮะ แผงประตูเนี่ย เป็นวัสดุแบบ soft นะผมเป็น soft นะเป็นนวมนะเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นนวมนะผมรวมถึงด้านล่างที่พักแขนก็เป็นนวมบุนุ่มนะผมในส่วนของด้านข้าง แผงนี้เป็นผ้าบุนุ่มมานะครับผมเป็นวัสดุ2แบบผสมผสานกันเป็นนวมนะฮะแล้วก็เป็นผ้านะครับผมนี่ด้านล่างเป็นพลาสติกนะด้านล่างตั้งแต่ชายตรงนี้ไปเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผมการออกแบบถือว่าโอเคสวิตช์กระจกเป็นสีเงินเงาๆแบบนี้เลยนะครับรวมถึงมือจับประตูด้านใน ก็จะเป็นสีเงินเงินโครเมียมนะการออกแบบถือว่าสวยมีลำโพงนะครับในรุ่นนี้ มีลำโพงให้4ดอกเท่านั้นนะผม ที่ 4 ดอกเนี่ยจะมีในส่วนของ Cooper แล้วก็ Cooper D นะจะได้ลำโพง 4 ดอกนะครับแต่ถ้าเป็น Cooper S แล้วก็ Cooper S High Trim จะได้ลำโพง 12 ดอกนะผมนี่ก็เป็นข้อมูลที่ต้องบอกกล่าวกันเนาะ ด้านขวาคนขับ มีในส่วนของสวิตช์เปิดไฟหน้านะผมตอนนี้เปิดเป็นระบบออโต้นะเวลาเข้าที่มืดก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้านหลังปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าปรับความสว่างของหน้าปัดนะครับผมจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะ ถือว่าโอเคเลยนะ ตรงกลางนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของการเป็นเข็มวัดรอบนะฮะเป็นเข็มวัดรอบวัดความเร็วนะผมยังเป็นแบบเข็มอยู่เนาะอยู่ ตรงด้านหน้าของคนขับนะครับผมก็ถือว่า ออกแบบมาได้แบบน่ารักน่ารักนะฮะน่ารักน่ารักแล้วก็แสดงสถานะน้ำมันเชื้อเพลิงความร้อนจะอยู่ทางด้านขวานะผมเป็นแท่งๆแบบนี้ มันก็ดูแหวกแนวไปอีกแบบนะไม่ชอบความเหมือนใครเนี่ยมินินี่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับผมการออกแบบเขาจะดูแตกต่างจากแบรนด์อื่นไปเลยนะครับผมนะพวงมาลัย ครับเป็นพวงมาลัย3ก้าน นะหุ้มด้วยหนัง การตกแต่งเป็นสีดำเปียโนนะครับเป็นสีดำเปียโนตกแต่งมาโลโก้ตรงกลางมินินะครับมีให้นะสวยงามเลยวงแหวนโครเมียมเนาะด้านขวาเป็น multifunction ควบคุมเครื่องเล่นรับสายโทรศัพท์ทางด้านซ้ายเป็น Cruise Control ตั้ง limit ความเร็วได้นะครับก็สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะครับผมในส่วนของที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวาเป็นแบบอัตโนมัตินะครับนี่ปรับอัตโนมัตินะฮะเวลาฝนตกอะไรไม่ต้องมากังวลแล้วปรับให้เองอัตโนมัติมีเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนให้นะครับโอเคนะทีนี้ตรงกลางนะตรงกลางนะผมเป็นเครื่องเล่นขนาด 6.8 นิ้วนะครับ จอไม่ได้ใหญ่นะฮะถ้าเป็นตัวท็อปตัว Cooper S กับ S High Trim นะฮะตัวท็อปสุดเลย จะได้หน้าจอที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่น Cooper และ Cooper D นะหน้าจอจะแค่ขนาด 6.8 นิ้วนะครับผมตามที่คุณเห็นเลยนะครับก็เป็นเครื่องเล่นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่และใช้อยู่ในมินิหลายรุ่นมากนะครับใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของ BMW นะลักษณะการใช้งานจะคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันเยอะก็สามารถที่จะตรวจเช็คในส่วนของระบบรถยนต์นะครับตรวจเช็คความสมบูรณ์ของน้ำมันเครื่อง นะก็เหมือน iDrive นั่นแหละนะฮะคล้ายๆ iDrive เลยนะผมเพียงแค่หน้าจอหน้าตามันเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นกลมๆอยู่ตรงกลางเนาะลงมานะครับก็จะเป็น เครื่องปรับอากาศนะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone นะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแต่แรงลมซิงก์กันนะครับผมแสดงผลหน้าจอดิจิตอลเป็นแบบวงๆเลยนะครับดูคลาสสิกดูเท่นะครับลงมาก็จะเป็น สวิตช์การสตาร์ทรถอย่างที่ได้สตาร์ทไปให้ดูนะครับผมนี่ก็จะมีสตาร์ทรถนะฮะมีปิดระบบ idle start stop ปิดระบบกันลื่น นะก็จะสามารถปิดได้จากด้านล่างเลย มันดูคลาสสิกดีนะดูคลาสสิกดีชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบนะครับผมมันก็แล้วแต่มุมมองแต่ละท่าน เนาะทีนี้เราดูเกียร์ ในส่วนของเกียร์เนี่ยการตกแต่งนะผมก็ เป็นหนังนะผมด้านข้างของหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นลายธงชาตินะคุณจะเห็นว่ามันเป็นลายธงชาติตกแต่งเพิ่มเข้ามานะครับดูเท่นะฮะดูเท่เลยนะผมนี่คือภายในของมินินะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed มี manual mode นะครับมี manual mode ให้คุณได้ใช้งาน เนาะถือว่าเป็นเกียร์ที่ขับสนุกนะเป็นเกียร์ที่ขับสนุกแหละเป็นเกียร์อัตโนมัติ ใช้งานแบบทั่วไปอ่ะโอเคตอบโจทย์นะครับผม ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมเปลี่ยนจากเบรกมือธรรมดาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะในเวอร์ชันที่ขายในประเทศไทยนะก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ controller เอาไว้ควบคุมเครื่องเล่น ก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับผมอยู่ตรงนั้นเลยนะที่พักแขนบุนุ่มมา เป็นที่พักแขนแบบบุนุ่มนะครับโอเคเลยนี่นะภายในเนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะถ้าคุณชอบก็เขาชอบเลยถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบเพราะว่า เขา ออกแบบมามันจะแบบ ยังไงอ่ะ คือมันออกจะน่ารักน่ารักแล้วก็ย้อนยุคไปหน่อยนะครับผมถ้าคนที่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องของว่าต้องทันสมัยต้องล้ำอนาคตอย่างเงี้ยมินินี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ปุ่มเปิ่มต่างๆเนี่ยจะออกแบบให้มันย้อนยุคหน่อยนะครับผมดูอย่างสวิตช์ล็อกประตูตรงนี้ดิเนี่ย ยังเป็นก้านเดๆขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นป่ะ ไอ้ก้านเดๆเงี้ยมันใช้เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะนะรถสมัยนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเปิดปิดจากตรงนี้แล้วใช่ไหมในสมัยใหม่ๆนะครับผมแต่มินิเนี่ยเขาก็ย้อนยุคหน่อยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบวินเทจอ่ะนะวินเทจ มินิเนี่ยจะตอบโจทย์นะครับผมอ่ะทีนี้เบาะด้านท้าย เบาะด้านท้ายนะครับผม อึ๊บ นี่ ในส่วนของเบาะนั่งด้านท้ายนะผมสภาพสวยๆใหม่ๆนะวัสดุ ก็จะเป็นผ้ากับหนังผสมกันนะครับผม ดูสวยดีนะผมแล้วตรงกลางนี้เขาทำเป็นลายแบบ ทำลายผ้าให้มันดูแบบสปอร์ตเนาะนะในส่วนของพนักพิงตรงกลางนะผมตรงเบาะเสริมอะ ดูเท่เลยนะแต่ว่าส่วนของเบาะเสริมเนี่ยถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะแต่ว่า มันจะนั่งลำบากมันจะนั่งแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบายเพราะว่าพื้นมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ย มันจะมีในส่วนของเพลานะครับพื้นมันจะไม่ได้เรียบมันจะมีความสูงโด่ขึ้นมานะครับผมเวลานั่งตรงกลางก็จะรู้สึกแบบ เมื่อยๆหน่อยนะฮะแน่นๆหน่อยมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกสบายเท่าไหร่มีช่องแอร์ด้านหลังนะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้เอาไว้ให้อากาศมัน flow นะครับผมเย็นๆสบายๆนะครับผมแล้วก็นั่งได้ หายห่วงมินิเนี่ย ถ้าเป็น Clubman เนี่ยนั่งสบายหายห่วงเพราะว่าตัวรถมันยาวมากนะผมตัวรถมันยาวมากดุมล้อหน้าจะถึงดุมล้อหลังเนี่ยประมาณ2เมตร2เมตร4วะ ประมาณ2เมตร4อ่ะประมาณ2เมตร4 2เมตร5แถวๆนี้นะครับเนี่ยดุมล้อหน้าเนี่ยตั้งแต่ดุมล้อเนี่ยนะครับวัดมาถึงดุมล้อหลังเนี่ยผมแม่งโคตรยาวเลยรถยาวมากๆนะครับผมรถมันยาวมากนั่งสบายแน่นอนหัวเข่าไม่ติดนะผมแล้วก็หลังคาก็ไม่ได้เป็นแบบ slope ลงนะหลังคาจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยหัวก็ไม่ชนนะครับผม มินิรุ่นนี้เนี่ยนั่งสบาย นั่งสบายนะผมอ่ะ มาเรามาดูเครื่องยนต์ นะครับผม อึ๊บนี่ เปิดขึ้นมาก็จะเจอเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรเบนซินนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo พละกำลังอยู่ที่ 136 แรงม้าแรงบิด 220 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมนะรองรับน้ำมัน E20 นะฮะอัตราการบริโภคน้ำมันนะผมของรถยนต์คันนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 กลางๆนะครับ 10 กลางๆอัตราการบริโภคเนี่ยถ้าเทียบกับ เครื่องยนต์ที่ของ X1 นะ ของ X1 น่ะ ตัวนี้เนี่ยจะกินน้ำมันเยอะกว่านิดนึงนะเยอะกว่านิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมถือว่าโอเคเลยรับได้นะครับ10 กลางๆนี่ผมถือว่าประหยัดแล้วนะผมถือว่าประหยัดแล้วและเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 3 สูบเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะอืดนะครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะอืดนะ เขา ทำออกมาได้ดีมากๆดีมากๆนะครับผม ถือว่าโอเคเลยขับมาลองขับดูดีกว่านะครับผมไม่ตัดสินใจให้ แต่ละท่านไม่ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมมาลองขับดูนะครับว่าชอบหรือเปล่า ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับแต่อยากให้มาทดลองดูนะผมว่าผมบางทีเนี่ยผมขับแล้วผมโอเคว่าคันนี้มันรู้สึกดีขับแล้วสนุกดีแต่บางท่านมาทดลองขับแล้วก็ไม่สนุกไม่เห็นเหมือนที่ผมบอกอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะไม่ชักนำไม่ชักจูงแล้วกันนะผมให้ลองตัดสินใจกันเองนะครับก็จะประมาณนี้ทีนี้โครงสร้างนะครับคันนี้เนี่ย สีเดิมโรงงานทั้งคันนะ สีเดิมโรงงานทั้งคัน ไม่มีชนหนักไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยซ่อมสีนะครับไม่เคยซ่อมสีเลยคันนี้นะสภาพดีมากๆนะครับผมรถสวย นะครับรถสวยมากจริงๆคันนี้ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสุดๆไปเลยนี่ยังไม่ได้ล้างนะฮะมาจากเจ้าของเดิมนะเพิ่งมาส่งมอบกันเมื่อเช้านี้นะครับผม มาจากเจ้าของเดิมเลยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับสภาพยังใหม่ขนาดนี้เลยนะแล้วท่านล้างจะขนาดไหนล่ะเนาะลองตัดสินใจดูแล้วกันนะสำหรับคันนี้ Mini Cooper Clubman เครื่องยนต์ 1.5 3 สูบนะครับผมก็เป็นรถปี 2016 เลขไมล์ 47,000 กิโลนะครับมีกุญแจให้ 2 ดอกมีคู่มือการใช้ให้คุณได้อ่านได้คุณได้ศึกษานะครับผมได้ทำความเข้าใจกับตัวรถนะฮะแล้วก็สภาพสีเนี่ยมีตำหนิแค่ด้านหน้าเท่านั้นเองตรงนี้ นะมีตำหนิแค่ตรงนี้เท่านั้นนะผมนอกนั้นเนี่ยสภาพสีสวยเลยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยชนไม่มีรอยเฉี่ยวเลยนะผมรอยขนแมวบางๆนี่ยังหาแทบไม่เจอเลยนะครับถือว่าเป็นรถที่สภาพดีและภายในใหม่มากๆภายในใหม่มากเบาะคนขับไม่มีรอยยับรอยย่นรอยขาดเลยนะผมวัสดุเนี่ยอาจจะดูไม่หรูหรามาก แต่ก็นั่งสบายนะครับผมเป็นเบาะผ้าที่ไม่อมความร้อนนะผมในส่วนของจุดที่ได้รับน้ำหนักเยอะๆอย่างตัวเบาะรองนั่งตัวพนักพิงเนี่ยเขาก็ทำเป็นวัสดุที่เป็นหนังให้มันทนทานนะครับผมการออกแบบเขาถือว่าโอเคมากๆเขาคิดมาให้แบบคนใช้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมในส่วนของออปชันด้านในต่างๆนานาเนี่ยก็ถือว่าครบนะถือว่าครบนะมีเครื่องเล่นหน้าจอสามารถเช็ครายละเอียดตัวรถอะไรได้ต่างๆนานานะผมถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,499,000 บาทโทรมาสอบถามได้ที่ 090-101-1019 นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ 54 วัฒน์ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.